ครับเออน้องอ่าพอดีพี่ได้ดูแล้วนะครับ ก็ ไอวิดีโอเนี้ย เขาก็อารมณ์เหมือนแบบว่าสอน สอนการกดแบนอะไรพวกนี้มั้ง นะ ที่ดูมาวิธีการก็ไม่มีอะไรครับจริงๆแล้วก็คือ ก็คือเขาให้เขาจะมีโค้ดไอของเขาเนี่ยที่อยู่ใต้ใต้ใต้เนี้ย เนี่ยที่อยู่ใต้ใต้เนี้ยทั้งหมด อ่ามันจะเป็นแบบนี้ โค้ดของเขา อ่าแล้วก็ให้เราแทนแทนค่าก็คือ ไอ Active ไอ ดี เนี่ยให้แทนค่าเป็น ไอ ดี เรา Entry ไอ ดี ก็เป็น ไอ ดี ของเรา แล้วก็แทนค่าโทเค็นของเราตรงนี้ อ่าแค่นั้นแล้วก็ copy ลิงก์เนี่ยทั้งหมด เอาไปใส่ในเบราว์เซอร์แล้วกด enter อีกทีหนึ่ง อ่าเดี๋ยวทำให้ดูนะ อย่างไอ Active ไอ ดี กับ Entry ไอ ดี เนี่ยจริงๆมันคืออันนี้ มันคือเราเข้าไอ อ่าเราเข้า Facebook Facebook Quality อ่ะ Account Quality เนี่ย อ่าพอเข้าแล้วใช่ไหมมันก็จะ ขึ้น ไอ ดี ตรงข้างหลังนี้มา ไอ ไอ ดี ตรงเนี้ยชุดเนี้ย มาให้เรา นะแล้ว copy ไว้ copy ไว้เสร็จ แล้วก็เราก็เอามาแทนไอที่บอกเมื่อกี้นะคือ Active ไอ ดี กับ Entry ไอ ดี เนี่ยอ่าแทนมามันก็จะได้เป็นนี้ นะมันตรงกันไหมสี่สี่สามนะเหลืองตรงกันแล้วก็อันนี้ก็จะแทน ไอ ดี ที่ตรงกัน เสร็จแล้วเนี่ยอีกชุดนึงก็คือ ไอ้โทเค็น เนี่ยให้มาวางตรงนี้ โทเค็น ส่วนโทเค็นเนี่ยจริงๆเขา เขามีเว็บของเขาแล้วก็ให้เราไปโหลด ไปโหลดไอ้ plugin มา พอ plugin มาลง plugin ที่เบราว์เซอร์แต่นี้พี่ลงไปแล้วมันคืออันนี้ เนี่ยไอ้โทเค็น เจ็ดจุดสาม เนี่ยคืออันนี้พอกดเข้าไปแล้วมันจะเป็นหน้าแบบแบบเหมือน เอ่อเหมือนเหมือนที่ที่บอก ไอ ดี เราอะว่าเราอยู่เนี่ยอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยเป็นเป็นบอกโทเค็นของเรา อ่าแล้ว copy เนี่ยมาได้เลยคัดลอก ก็วางแทนแทนค่าตรงนี้ตรงนี้นะครับ ที่พี่ไฮไลท์ไว้แทนมันก็ได้เป็นแบบนี้ อืม เสร็จแล้วเนี่ยแล้วก็ copy โค้ดทั้งบรรทัดเลย copy ไปแล้วก็ไปวาง ในเบราว์เซอร์ ในเบราว์เซอร์ วางวางเสร็จแล้วก็ enter มัน enter จริงๆมันจะมีถ้าถ้ามันทำได้จริงเสร็จเนี่ยมันจะมีแค่โค้ดบรรทัดเดียว ผมเดียวแต่นี่มันไม่มันไม่ได้มันก็ขึ้นอย่างนี้ไปเลย error ไปเลย อ่า ไปทีได้ อ่าแล้วก็กลับมา หน้า property ใหม่ ตามคลิปอะตรงเนี้ยมันจะหายไป แล้วก็เป็นแบบกำหนดเวลาคืนบัญชีอะไรเงี้ยแต่นี่ของผมไม่ได้ มันก็เป็นอย่างนี้เหมือนเดิม อืม แต่ของเขามัน มันจะมันจะได้เนี่ย เนี่ยก็คือถ้าเกิดมันของเขามันได้ มันก็ขึ้นแค่บรรทัดเดียวเนี่ย อ่า ขึ้นบรรทัดเดียวเสร็จแล้วพอ พอพอ back กลับไปไอคอน property อ้าวมันก็ขึ้น
Rồi, thì cái code này sử dụng khá là tốt,
ว่า ผ่านแล้ว อะไรอย่างเงี้ย
thường cho các bạn để các bạn có thể xác minh khả năng.
แต่ผมลองแล้วของ ผมไม่ได้ ไม่รู้มันมัน คลิปมันทำไม่ได้แล้วหรือยังไงก็ไม่แน่ใจนะ แต่นี่คือคือที่ที่ที่ลองที่ดูคลิปแล้วก็ทดลองทำก็ประมาณนี้ครับ